บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ กลับเข้ามาสู่ช่วงของการแนะนำการอ่านอัลกุรอาน ในครั้งนี้ก็จะเป็นการสอนในแบบของ อุสมานียะห์นะครับเป็นการเขียนแบบอุสมานียะห์ซึ่งก็จะต่างจากเล่มเดิมที่เราได้เรียนรู้กันไปนะครับกับเล่มนี้ เล่มนี้จะเป็นการเขียนแบบบักดาดีนะครับ ซึ่งการเขียนแล้วก็วิธีการอ่านก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วตัวผมอาจจะถนัดเล่มนี้มากกว่า การเขียนแบบนี้ นะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเรียนรู้กันตั้งแต่อัลฟาติฮะห์แล้วก็อันนาสอันฟาลักกุลฮูเรียงลำดับตามเล่มนี้เลยนะครับ เรียงลำดับตามยุซอัมมาในแบบเล่มนี้เลยคือเรียนจาก สุเราะห์สั้นๆไปสู่สุเราะห์ยาวๆ แต่เราจะเริ่มกันที่สุเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับอินชาอัลลอฮ์ เดี๋ยวเรามาจัดระเบียบกันแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาที่ซูเราะห์ อัลฟาติฮะห์ หน้าแรก เขาจะเขียนว่า ซูเราะห์ตุลฟาติฮะห์ นะครับซินอูวาซูรออารอ ซูเราะตุลฟาติฮะห์มักกียะห์นะครับเป็นซูเราะห์มักกียะห์ แต่เริ่มต้นการอ่านอัลกุรอานเนี่ย สุนนะของนบีก็คือให้เริ่มต้น ด้วยกับการขอความคุ้มครองหรือการอ่านอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนนะครับ แต่ก็แปลกว่าอัลกุรอานเล่มเนี้ยไม่มีประโยคคำว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนนะครับ ผมก็เลยเขียนประโยคนี้ขึ้นมานะครับเพื่อมาแนะนำการอ่านด้วยเพราะประโยคนี้ก็เป็นประโยคที่สำคัญมากที่หลายๆคนก็มักจะอ่านกันผิดๆนะครับ อ่ะมาเรียนรู้กัน เริ่มสะกดนะครับฮัมซะอาอา ไอน์อูวาอูซานอูซู อาอูซูต่างกันนะครับอาอูอันนี้ฮัมซะ เราจะไม่เรียกว่าอาลิฟนะครับ ตรงตำแหน่งพยัญชนะเนี่ยผมจะใช้คำว่าฮัมซะ ฮัมซะอาอาไอน์อูวาอูซานอูซูอาอูซู ตัวฮัมซะเป็นฐานเกิดที่คอส่วนล่างแต่ตัวไอน์เนี่ย มีฐานเกิดที่คอส่วนกลางดังนั้นการอ่านจะต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับอาอูซู บาอีลามบิลลามอาลาฮาอีฮี บิลลาฮี มิมอีมีนูนอาอ่านวอซอนมาที่ชีนเลยนะครับนูนอาชีนนัชชีนอายาชัยตออาอลิฟตอมีนัชชัยตอ นูนอีรอนิร รออารอยิมอียายีมีมอีมีนิรรอยีมีเมื่ออ่านหยุดเราก็ต้องเก็บมีม พยางค์สุดท้ายเนี่ยที่ไม่มีตัวสะกดนะครับ มารวมกับพยางค์รองสุดท้ายนะครับ และปรับจากยีมีเป็นยีมอ่านหน่วงเสียงนะครับสาม สี่ ห้าฮารอกัตได้เลยตามที่ชอบ อ่านรวม อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมตัวยีมนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ประโยคแรกผ่านไปนะครับ แล้วเราก็มาสู่ อายะของเรา ประโยคแรกของซูเราะฮฺอัลฟาติฮะห์นะครับ บาอีซินบิส อันนี้มีมนะครับมีมอีลามอ่านมาซ้อนมาที่ลามนะครับมีมอีลามมิล ลามอาไม่อ่านล่านะครับอันนี้เป็นคำเฉพาะเราต้องอ่านลามอาลา ฮาอีรอฮิร รออาฮารอ มีมอาอาลิฟนี่อาลิฟเล็กนี่สังเกตนะครับวิธีการสะกดจะต้องอ่านมีมอาอาลิฟมา อาลิฟเล็กๆเนี่ย นะครับ ใช้งานเหมือนกับอาลิฟใหญ่เลยนะครับมีมอาอาลิฟมานูนอีรอนิรนี่นูนนะครับนูนเนี่ยโค้งๆเนี่ยแล้วมีจุดเนี่ยคืออักษรนูนนูนอีรอชิดะนิร รออารอฮาอียาฮีมีมอีมี บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อายะแรกมีอักษร ฮัมซะห์ลามฮามีมดัล ลามลามฮา รอ บาฮัมซะห์ลามไอน์ อลิฟเล็ก ลามมีมยานูน สะกด อักษรฮัมซะห์อักษรแรกนี้ไม่มีสระให้นะครับ เราต้องหาสระใส่ให้เขาก่อนที่จะถูกอ่าน อักษรฮัมซะห์วะซ้อนเนี่ย เขาจะไม่มาพร้อมสระ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ต้นประโยคเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการใส่สระให้กับเขา พิจารณาจากอักษรที่สอง ถ้าอักษรที่สองเป็นลามนะครับ ต้นประโยคฮัมซะห์เนี่ยให้ใส่สระฟัตฮะให้เขาได้เลย นะครับใส่สระอาได้เลย แล้วก็สะกด ฮัมซะห์อาลามอัล ฮาอามิมฮัมดาลอูดู อัลฮัมดู ลามอีลามลิลลามอาลาฮาอีฮีลิลลาฮี รออาบารอบบาอีลามบิลบา อ่านว่าซ้อนมาที่ลามเลยนะครับ ฮัมซะห์อักษรนี้ไม่ถูกอ่านบาอีลามบิลไอน์อาอาลิฟอานะครับอาลิฟเล็ก สะกดไอน์อาอาลิฟอาลามอาลา ร็อบบินอาลา มีมอียามีนูนอานา อาลามีนา หน้าพยางค์สุดท้ายนะครับพยางค์สุดท้ายไม่ไม่มีตัวสะกด เราจะต้องเก็บรวมเข้ากับพยางค์รองสุดท้ายนะครับจากอาลามีนาเป็นอาลามีน สองพยางค์สุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นองค์ประกอบของมัดอาริดลิสุกุลซึ่งเราปรับความยาวเป็น สาม สี่ ห้า ฮารอกะห์ได้เลยนะครับ อ่านรวม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนตัวอีนนะครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อายะต่อมามีอักษรฮัมซะห์ ลามรอฮามีมอลิฟเล็กนูน ฮัมซะวะซอนลามรอฮายามีม สะกด ฮัมซะห์อักษรแรกไม่มีสระให้อีกแล้วนะครับ พิจารณาที่อักษรที่สอง เมื่ออักษรที่สองเป็นลาม อักษรฮัมซะห์นี้ก็ใส่สระอาได้เลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมาก สะกด ฮัมซะห์อาอ่านวะซอนไปที่รอเลยนะฮัมซะห์อารออัร รออาฮารอ มีมอาอาลิฟมา อัรรอฮมา อัรรอฮมา นูนอีอ่านวะซอนอ่านคำที่รอเลยนะครับ นูนอีรอนิรรออารอฮาอียาฮีมีมอีมี นิรรอฮีมี มีพยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกดนะครับ เมื่อจะอ่านหยุดเราก็จับรวมเข้ากับพยางค์สุดท้ายซะ จากฮีมีเป็น ฮีมเราอ่านหน่วงได้ สาม สี่ ห้า ฮารอกะเช่นกัน องค์ประกอบของฮีมีนี้ก็เป็นมัดอาริดลิสกุลเหมือนกับอายะแรกนะครับ อ่านรวม อัลรอฮ์มานิรรอฮีม ให้เน้นพ่นลมที่ตัวฮานะครับรอฮีม อัลรอฮ์มานิรรอฮีม ต่อมา อายะที่สี่มีอักษรมีมอลิฟเล็กลามกาฟ ยาวามีมอลิฟลามดัล ยานูน สะกด มีมอาอลิฟมาลามอีลีกาฟอีกีมาลิกี ยาอาวาเยา มีมอีอ่านวาซ้อนมาที่ดาเลยนะครับมีมอีดาลมิด ดานอียาดีนูนอีนี เยามิดดีนี นี่พยางค์สุดท้าย ก็ไม่มีตัวสะกดนะครับจับรวมกับดี องค์ประกอบดีนี่ก็เป็นมัดอาริดลิสกุลเช่นกันนะครับ จากดีนี่เป็น ดีน อ่านให้ยาวเท่ากับอายะนี้อายะนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราอ่านอาลามีนประมาณสี่ฮารอกะเราก็ต้องอ่านว่า นิรรฮีม ยามิดดีนให้ยาวเท่าๆกันนะครับ อ่านรวม มาลิกิยามิดดีน มาลิกิยามิดดีน อายะต่อมา มีอักษรฮัมซะห์อันนี้ก็เป็นฮัมซะห์นะครับ อันนี้ก็เป็นฮัมซะห์แต่รูปการเขียนต่างกันเห็นไหมครับฮัมซะห์วาซอนเนี่ยจะไม่มีสระใส่มาให้ ซึ่งต่างจากฮัมซะห์นี้ฮัมซะห์นี้เรียกว่าฮัมซะห์กอตนะครับฮัมซะห์กอต เขาจะมีสระใส่มาให้รูปการเขียนจะต่างกันเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับเนี่ยเขาจะเขียนแบบนี้ อ่าแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเขียนแบบนี้ อ่าต่างกัน นะครับอันนี้ฮัมซะวะซอลอันนี้ฮัมซะกอต ฮัมซะกอตเนี่ยเขาจะมีสระใส่มาให้เลยนะครับการใช้งานต่างกันนิดนึง เราไม่ต้องไปหาใส่สระให้เขานะครับ อายะนี้มีอักษรฮัมซะ ยาอาลิฟกาฟนูนไอน์บาดาลวาวฮัมซะ ยาอาลิฟกาฟนูนซีนตาไอน์ยานูน สะกด ฮัมซะอียาชิดดะ จะไม่อ่านอีนะครับอ่านเน้นอี เมื่อใดก็ตามนะครับที่ยามีชดะหรือวาวมีชดะ ยากับวาวถ้ามีชดะพยางค์นั้นจะถูกอ่านเน้นนิดนึงนะครับจากฮัมซะอียาอีก็กลายเป็นอี อี แล้วก็กัสเลาะปากให้มากขึ้นนิดนึงนะครับแค่นั้นเอง ต่อมายาอาอลิฟยากาฟอากาอียากาอย่าไปอ่านอียากานะครับอ่านเน้นอียากา นูนอาอินนะบาอุบูดานอูดู นะบูดู อียากานะบูดู วาวอาวาฮัมซาอียามิชิดะอ่านเน้นอียาอาลิฟยากาฟอากาวะอียากา นูนอาซินนัสตาอาตาอินอียาอีนูนอูนู นัสตาอีนู นูพยางค์สุดท้ายก็ไม่มีตัวสะกดนะครับ เมื่ออ่านหยุดก็จับรวมกับพยางค์รองสุดท้ายซะ จากนัสตะอีนูเป็นนัสตะอีน ทำความยาวให้เท่ากับอายะนี้อายะนี้อายะนี้เลยนะครับเพราะว่าองค์ประกอบของอีนูก็เป็นอาริดลิสุกูลเช่นกัน อ่านรวม อียากะนะบุดูวะอียากะนัสตะอีน อียากะนะบุดูวะอียากะนัสตะอีน เพิ่มเกร็ดความรู้นิดนึงนะครับ พยางค์ใดก็ตามนะครับที่เขาไม่มีตัวสะกดเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยบาอูบูเนี่ยไม่มีตัวสะกด ดานอูดูไม่มีตัวสะกดวาวอาวาไม่มีตัวสะกด เทคนิคการทำจังหวะก็คือ พยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด จะต้องกระชากพยางค์ต่อมาชิดเขานะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยบูกระชากดูเป็นบูดู นะบูดู ดูก็ต้องกระชากว่าเพราะดูก็ไม่มีตัวสะกด นะบูดูว่า อย่าไปเว้นวรรคนะครับนะบูดูว่าแบบนี้ไม่ได้ต้องนะบูดูว่าว่าก็ต้องกระชากอี นะบูดูว่าอีแบบนี้นะครับ ดังนั้นจุดนี้จะต้องเกิดการเชื่อมนะครับเชื่อมสนิทเลยห้ามเว้นวรรคเด็ดขาดเลยหลายๆท่านอ่านตรงนี้มีการเว้นวรรคนะครับหลายๆคนจะอ่านว่าอียากะนะบูดูวะอียากะนัสตะอีนแบบนี้ถือว่าจังหวะผิดเพี้ยนนะครับ ผลลัพธ์จะต้องเป็น อียากะนะบูดูวะอียากะนัสตะอีนแบบนี้นะครับฝากไว้ อายะต่อมา มีอักษรฮัมซะวะซอน ฮาฮาใหญ่นะครับดาลนูนอลิฟฮัมซะวะซอน ลามซอดรออลิฟเล็ก ตอฮัมซะวะซอนลามมีมซีนตากอฟยามีมต่อไปนี้ผมจะไม่เรียกว่าอาลิฟนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งผมจะเรียกว่าฮัมซะวะซอน ไม่ก็ฮัมซะกอตอ ฮัมซะกอตนะครับ พยายามปรับ ปรับนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราก็ชิน จากแต่ก่อนนี้เราเคยใช้คำว่าอาลิฟอาลิฟอาลิฟนะครับ ตำแหน่งพยัญชนะเนี่ยอาลิฟไม่สามารถนำมาใช้งานได้นะครับจะต้องเอาฮัมซะนะครับสำหรับการอ่านแบบอุสมานียะเนี่ยครับอินชาอัลลอฮ์ค่อยๆปรับไป พยางค์แรก เป็นฮัมซะวะซอน ไม่มีตัวสะกด ถัดมาพยางค์ที่สองเป็นตัวฮาไม่ใช่ลาม เราจะต้องหาสระใส่ให้กับ ตัวพยัญชนะแรกนี้นะครับตัวที่สองไม่ใช่ลามดังนั้นตัวนี้ไม่ใช่ สระอาโดยสิ้นเชิงแล้ว วิธีการคือให้พิจารณาอักษรที่สามนะครับถ้าอักษรที่สามนะเป็นสระอา ฮัมซะนี้ก็ใส่สระอี ถ้าอักษรที่สามเป็นสระอีฮัมซะก็ใส่สระอี แต่ถ้าอักษรที่สามเป็นสระอู ฮัมซะวะซอนนี้จะใส่สระอู อ่าทวนอีกครั้งนะครับอาเป็นอีอีเป็นอีอูเป็นอูนะครับ แต่คำนี้อักษรที่สามเป็นสระอีดังนั้นฮัมซะตัวนี้ก็ใส่สระอีนะครับ ใส่สระอีแล้วก็สะกด ฮัมซะอีฮาอี ดานอีดี อีดี อีดี นูนอาอ่านวอซอตมาที่ซอตเลยนะนูนอาซอตนัสซอตอีซีรออาอลิฟรอ อีดีนัสซีรอ ปอตัวปอนะครับปออาลามอ่านวอซอตมาที่ลามนะปออาลามตอล มีมโอซินมุสจาอาจากอบอียาปีมีมอามา ตอลมุสตะกีมา มาพยางค์สุดท้ายก็ไม่มีตัวสะกดนะครับ เมื่ออ่านหยุดก็จับรวมกับปี จากตะกีมาเป็น ตะกีมทำความยาวเท่ากับอายะนี้อายะนี้อายะนี้เลยนะครับเพราะเป็นองค์ประกอบของมัดอาริดลิสุกุลเช่นกัน อ่านรวม อิดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม อิดีนัสซิรอตัลมุสตะกีมตัวนี้ตัวซอตนะครับซีซี อายะต่อมา ขอปรับนิดนึงนะครับ อายะต่อมามีอักษรซอต รออลิฟเล็ก ตอฮัมซาวะซอนลามซานยานูน ฮัมซะกอตอ นูนไอน์มีมตา ไอน์ลามยาฮามีมตัวนี้ตัวฮานะครับฮากลาง ไก ยารอ ฮัมซาวะซอน ลามมีมไกดอตวาวบา ไอน์ลามยาฮามีม วาวลามอลิฟ ฮัมซาวะซอนลามดอตอลิฟลามยานูน สะกด อายะเนี่ยเป็นอายะที่มีความยาวนะครับซึ่งเราสามารถหยุดได้จุดนี้ จุดนี้นะครับ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะพาอ่านแค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับ สะกด ซอดอีซีรออาอลิฟรอตออาอ่านข้ามมาที่ลามนะครับตออาลามตอนลามอาลาซานอียาซีนูนอานา ซิรอตอลลซีนา ซิรอตอลลซีนาอลิฟอานูนอันไอน์อามีมอัม จาอาจาอันอัมจา อัน อักษรฮัมซานี้ฐานเกิดที่คอส่วนล่างแต่อีน เป็นฐานเกิดที่คอส่วนกลางต้องมีความต่างนะครับ อันอัมจา ซิรอตัลลซีนะอันอัมจา ไอน์อาอาลามอายาไลฮาอีมิมฮิมอะลัยฮิม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ต่อมา ไกอายาไก รออีอ่านวอซอนที่ลามนะครับ รออีลามริลมีมอาไกเมาดอตอูวาดูบาอีบี ไกริลเมาดูบีตัวดอตนะดู ดูไม่ใช่แค่ดูหลวมๆนะไม่ใช่ดูดูต้องดู ขอบลิ้นต้องอัดที่ฟันกรามทั้งสองด้านนะครับดู ไกริลมักดูบี ไอน์อาอาลามอายาไลฮาอีมิมฮิมอะลัยฮิม วาวอาว่า ลามอาอ่านวอซอนมาที่ดอทเลยนะครับลามอาดอทลับดอทอาอลิฟดอ จุดนี้นิดนึงนะครับจุดเนี้ย มัดอาของคำว่าดอเนี่ยดอทอาลิฟดอเนี่ยแล้วถัดมาเจอกับชิดะ เนี่ยครับชิดะเนี่ย จุดนี้เขาเรียกว่ามัดลาซิมกาลิมีมุซักกอน ลาซิมกาลิมีมุซักกอนนะครับ จุดเนี้ย เขาจะต้องเกิดการอ่านหน่วงหกฮะลอกะเลยนะครับหกฮะลอกะ เนี่ยดอเนี่ยดอทอาลิฟดอเนี่ยแล้วไปเจอชิดะดอ ปรับสถานะจากสองฮะลอกะเป็นหกฮะลอกะเลยนะครับ วะลัดดอแบบนี้เลยนะครับ แล้วมาที่ตำแหน่งลามก่อนที่จะเกิดลามเนี่ยต้องเกิดการเน้นก่อน ลามอียาลีนูนอานาดอล เนี่ยนะครับ เกิดการเน้นแบบเนี้ยเหมือนเราจะพูดว่าลอลิง แต่ต้องเน้นก่อนเป็นลอลิงแบบเนี้ยทำแบบเนี้ย ว่าละดอลีน غير المغضوب عليهم ولا الضالين ตรงคำว่าลีน่าแล้วก็รวมเป็นลีนเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบของมัดอาริดลิสุกูลเช่นกัน ดังนั้นตำแหน่งเนี่ยเราก็ทำความยาวเท่ากับ อายะก่อนหน้านี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ غير المغضوب عليهم ولا الضالين น เดี๋ยวเรามาอ่านตั้งแต่ต้นนะครับอินชาอัลลอฮ์ ทวนสักรอบหนึ่ง ก่อนที่จะ จากกันนะครับ ประโยคแรกที่เราเรียนกันไว้ นะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ก็จบลงไปนะครับสำหรับซูเราะฮฺอัลฟาติฮะห์ นะครับ หากการแนะนำการอ่านการสอนในครั้งเนี้ยมีความผิดพลาดประการใดต้องขอมาผู้เรียนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์